นั่งแบบจะมาอ่อยเขาอะพูดง่ายๆก็ ก็ไม่ได้ทำให้พี่พีทแบบ เปลี่ยนไปจากพี่พีทที่เป็นพี่พีทอะเพราะว่าหนูพูดตรงว่า หนูมั่นใจในตัวพี่พีทอยู่แล้ว ไม่ต้องว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานตั้งแต่หนูคบถ้าหนูรู้สึกไม่มั่นใจ มันไม่มาถึงวันนี้ คือเราคบคนคนหนึ่งเราก็ต้องรู้เนอะว่า ปลายทางสิ่งที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งเราต้องการจะคบไปในรูปแบบไหนคบ เพื่อความต้องการคบเพื่อรู้สึกว่าอยากสร้างครอบครัว อยากมีชีวิตที่แบบว่าเป็นยังไงมันอยู่ที่การเริ่มต้นหรือการเลือกของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนที่หนูแบบเลือกที่จะคบกับพี่พีทหรือว่าใดๆก็ตาม ไม่ใช่ว่าพี่พีทมีพร้อมในเรื่องของฐานะหน้าที่การงานหรือว่าการเงินแต่หนูรู้สึกว่า ด้วยพฤติกรรมของพี่พีทด้วยนิสัยของพี่พีททุกอย่างมันไปกันได้แล้วก็รู้สึกว่า เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจ อันนี้คือสิ่งที่แบบรู้สึกได้แล้วก็ยิ่งอยู่มาก็ยิ่งสัมผัสได้ว่า ต่อให้ใครมานั่งพูดแบบ พยายามมาใส่ไฟว่าเขาจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้จะมีใครมานั่งแบบ จะมาอ่อยเขาอะพูดง่ายๆก็ ก็ไม่ได้ทำให้พี่พีทแบบ เปลี่ยนไปจากพี่พีทที่เป็นพี่พีทอะเพราะว่าพี่พีทก็คือพี่พีทเพราะหนูเชื่อมั่นว่า เขาเป็นคนดี การที่เราเชื่อใจแฟนเราแล้วเราก็ไม่ได้ทำให้เขาเป็นแบบ ไม่ได้ไปบอกเขาว่าพี่พีทได้อย่าเป็นอย่างงู้นนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่หนูไม่ได้ทำแบบนั้น แต่ว่าหนู หนูรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไง ประมาณนั้นอะ เออไม่รู้จะพูดว่าไงอะ ก็เป็นว่า ใครมาพูดอะไรหนูก็ไม่ได้เชื่อ มานั่งแบบ พี่พีนอกใจนะคะ พี่พีอย่างงู้นพี่พีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
มีคนพูดบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มี คนเรามันมีทั้งคนรักหรือคนไม่รัก คนชอบและคนไม่ชอบ เอ้า พี่เก่ง ถูกไหมพี่จุ๋มมันมีค่ะ พี่พีท
แม่
มันมันมีเยอะ
แม่ลีส่ง message มาบ่อยมากเลย
มันมีเยอะแต่เพียงแต่ว่าเวลาใครพูดบางทีอ่ะเขาการพูดซ้ำๆอะบางทีคนเรามันมีการเคิมเชื่อตามไปได้ทั้งทั้งที่มีมูลหรือไม่มีมูลนึกออกไหมแต่ว่าหนูแค่จะบอกว่าหนูเชื่อว่าพี่พีทไม่ใช่คนแบบนั้น